แล้ว
แทบช็อกอีกแล้ว
นะฮะไม่มีที่จอดรถให้สำหรับโรงแรม ไม่มีที่จอดรถให้สำหรับตึกคอนโดแม่นบ่ไอ้ไอ้
ครับ
บ่มีที่จอดรถให้สำหรับคอนโดคอนพวกตึกพวกห้าง
ก็ต้องจ่ายจ่ายอีกต่างหาก
จ่ายเอง
จ่ายอีกต่างหาก
เกือบรอแล้วค่ะ เกือบรอแล้ว
บางบางบางคนต้องต้องถ้าเงินไม่ถึงก็ต้องไปเช่าเช่าที่จอดรถนอกเมือง
นี่แหละครับนี่ คือยังหมองนี้แหละครับนี่เซาที่จอดนี่
เช่าที่จอดรถเจ็ดพัน
นี่ที่จอดรถ
เหรียญนะฮะเจ็ดพันเหรียญ
เจ็ดพันเหรียญนะครับ
เจ็ดพันบาท
คูณสี่เงินไทยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดสามหมื่นบาท
มาง่าย
ต่อเดือนป้าดครับ
มันอยาก
เอาง่ายๆว่าตึกตึกรามบ้านช่องทุกอย่างไม่มีที่จอดรถ
ผู้ใดสิซื้อรถ
ถ้าคุณจะจอดคุณต้องไปเสียค่าจอด
หมายถึงว่า คุณต้องคุณมีรถ คุณซื้อรถคุณต้องมีที่จอด
ต้องพีที่จอดแล้ว
ต้องมีที่จอด ถ้าถ้าไม่จอด ถ้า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 ไม่จอดก็โดนจับ
โดนจับ
อ่า
โดนจับ
โอ้โดนจับด้วย
เพราะฉะนั้นแล้ว
โดนจับถ้าจอดผิดที่ก็โดนจับ
เพราะฉะนั้นแล้วทำไมถึงมีรถแท็กซี่เยอะ
ค่า ค่าปรับก็ ต่อรอบสามร้อยหกสิบเหรียญ
อ่า
ทำไมถึงมี
เอาคุณก็
ลองมึง
รถแท็กซี่เยอะทำไม
คุณก็คำนคำนวณเอา
ไม่มีรถวิ่งเยอะ เพราะว่า
บาง
คนส่วนมากบ่ซื้อรถใช้
บางบางบางขั้น บางขั้นนี่ บางมื้อสี่ห้าใบอะ
อ่า
คือกฎหมายเอาไงถ้ากฎหมายเขามันเข้มแข็ง
แล้วรถ แล้วรถก็ไม่ติดด้วยนะทุกคนทั้ง
เข้มแข็งครับ
เขาเขาเอากฎหมายเป็นหลัก
ที่ติดก็ติดไฟแดงนะครับ อย่างเงี้ย
อ่า
แล้ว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 เขาทันทันสมัยเลยเครื่องเครื่องที่เฮ็ดใบปลิวเขาอะ
ส่วนมากติดหันไปทางไหนมีแต่ ประชากรส่วนใหญ่ จะสะอาดสะอ้านเพราะบ่มีขีดินให้เหยียบพี่น้องเรื่องก็ไม่ต้องเหยียบ
ก็ก็คือ ก็ ก็คือคือจั่ง
นะว่าแค่นี้
มันมันมันคือจั่ง
เพราะว่าต้นไม้เด้อเป็นปูนเบิด
เขาใช้โทรศัพท์ถ่ายปุ๊บแล้วมันจะมีเครื่องออกใบบิลออกมาเลย
อันนี้คือ
บิลออกมาเลย
ข้อมูล
ก็คือ
ที่ที่เห็นนะฮะ
คุณไม่จ่ายไม่ได้
ที่เห็น
อ๋อ
ผิดแล้ว
เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์
แม่น
รุ่นใหม่
เอาค่ะ
ใบสั่งนี่ปิ้นท้ายปุ๊บ มันปิ้นออก
อ่าบ่ได้บ่ได้ไป
เครื่องติดตัวเจ้าหน้าที่เลย
บ่บ่ได้จ่าย
มากับ
อยู่ข้างล่างคือบ้านเราเลย
บอสโจ
เออ แล้วก็เจ้าหน้าที่
เราให้มาไปหรอก
อยู่ประเทศที่เจริญแล้วต้องบอกว่าประเทศที่เจริญแล้วนะครับ
นี่
เจนนท์มาไป
เรียก
บ่มี
มาแล้วเจนนท์มาแล้ว
บ่มีการทุจริตที่เขาป้องกันการทุจริตไว้โดยโดยรัฐบาลเขาควบคุมได้ครับ
เอาเจบีมาใส่นั่น
แต่อะไม่ยังอะบอบอบอ
มาเลยมาสุดนั่นแหละ
เจบีครับ
เร็วๆอะไรอะไรอ่ะจะไปคุกหูเลยเนี่ย
วันนี้เดินทางมากับเสียโต้งนะครับเสียโต้ง
ซึ่งเราจะเดินทาง ลงไป ลงไปใต้
ลูกพี่ไง
แต่แต่อีกอย่างหนึ่ง
เจ้าภาพจ้างสาวน้อยเพื่อนแพงเรียนอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับก็หลายคิวพอสมควรนะครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง รถที่นี่ไม่มีการชะลอ ใด ๆ
แต่ว่าพื้นเพเพิ่นมาทำประกอบธุรกิจ อยู่ประเทศฮ่องกง
รถที่นี่ว่ามีการชะลอเด้
นี่
มีแบบว่าเหยียบใส่เลย
โอ้แต่ว่ามักแต่แท็กซี่ไหม
แมนคือเหยียบเลยคือเขาโค้งแบบไม่ต้องไม่ต้องชะลอไม่ต้อง
ขึ้นปื๊ดอีกปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเดียว
เอ้าเพราะว่ากฎหมายเขาแรงครับกฎหมายก็คือถ้าชน
ระแวง แมน มันคือทางขาบ
ชนคนนี้ก็คือไม่ผิดอะ
คนผี
แม่นครับแม่น
เพราะว่ามันเป็นทางของรถมันไม่ใช่ทางของคน
แม่น ถูกต้อง
อันนี้ผมผมอันรู้สึกเองเพราะว่า ผมเบิ่งสังเกต สังเกตที่พี่น้องว่ามาอยู่บ้านเพิ่นเราต้องสังเกต เพราะว่ารอบหน้าผมได้ผมก็ได้มาแท้แน่นอนแล้วก็สิมาเองพร้อม
เดินหน้า
ใช่มาแก้บนกับพ่อแช
มื้อนี้เขาสิไปร้านไหนก็ไอ้
กันเอามาทำกันเด้อ
กง
อ่า
มาขอบ
โอ้ นี่นี่สตาร์บัค
มาเอาเงินคืน
มาเอาเงินคืนเพิ่นมาใส่หนี้
ใส่หนี้กัน
ไปร้องคุณย่าครับ
แม่น
มาใส่หนี้เจ้าแม่กวนอิม
มื้อนี้ก็ไปขอพรแล้วครับ
มาทำกันนะครับ กันได้อะอาทิตย์หน้าผมมาอาทิตย์หน้าเลย
โอ้ยเนาะ
เอาบนเนี่ยเรียกว่าเนี่ยอย่าลงมือเลย
แต่ว่าเซเว่นพี่น้องบ้านเพิ่นมีสุดๆแต่เซเว่นส่วนมากอาจเป็นอย่างเซเว่นนะ
นะครับ
คือมีแต่แรงงานผู้เฒ่าให้ถามก่อน
ก็ก็คืออาจจะเป็นกฎหมายครับกฎกฎหมายเขาบังคับยากเนี่ย
แม่นบ่
姐姐现在已经熟悉了不止那一เขาเฮ็ดให้ผู้เฒ่า
บาง บางบางบางที่ตามพวกร้านอาหารพวกพวกอะไรนะเขา
เฮ็ดให้ผู้เฒ่ามีงานทำอะครับ
เขาคล้ายคนที่เกินหน่อยหรือว่าไม่ถึงอะ
เออ
จะจะมี
คล้ายๆแรงงานคนแบบ
คนเอาแล้วแล้วแล้วคนหนุ่มคนสาวเขาไปเฮ็ดงานหยัง
คนที่สิบ
อะไรครับ
คนหนุ่มคนสาวเขาไปเฮ็ดงานหยัง
คนหนุ่มคนสาว
ส่วนมากร้านอาหารพนักงานออฟฟิศ
ก็น่าจะเป็นออฟฟิศส่วนหลายครับ
อ่า
เพราะว่าคนคนคนส่วนใหญ่อะคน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 นี้ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ ก็คือ ประชากรนี่ก็จะมีแต่คนจีนแล้วคนต่างประเทศ
อ่า
รวมกันไปด้วยไม่
ครับ
บ่บ่แม่นว่าเป็นคนฮ่องกงเบิด
อืมอืมสังเกตว่ากันบ้านเฮานี่สิเป็น
อุ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้หุ่นจริงไหมนี่คืออะไร
ฮะ
คนจริงๆนะนี่
อย่าไปแย่แย่เราเลย
อ๋อ
นี่ครับสถานี
คัน
รถไฟครับ
คันบ้านเฮานี่
เป็นจั่งใด
สิเป็นประมาณว่า เอ่อตำรวจอยู่นำแยกไฟแดงไฟนั่นไฟนี่เด้นี่บ่ผมบ่ทันเห็นตำรวจอยู่
บ่บ่มีหรอกตำรวจบ่เห็น
เพราะว่าเขาเขาวางระบบเมืองไว้ดี
ถูกต้อง
นะครับ
เขาแวนวางผังเมืองไว้ดีมากทุกคนเขาเป็นประเทศเล็ก
วางระบบไฟแดงตามทางวงเวียน
ๆแล้วก็ เอาง่าย ๆว่า
เอาเอาคือจั่งไฟ
พื้นที่หน่อยก็กรุงเทพ
นี่
ไฟไฟแดงอย่างหนึ่งนี่เจ้าถึงสามร้อย
บอ
แล้วแล้วก็จะไม่มีสะพานลอย
ไม่มีสะพานลอยสามารถเป็นทางลอด
ฮ่องกง ตามที่สังเกตก็คือไม่มีสะพานลอย
เขาเลยบอกว่า ไม่จำเป็นต้องมีสะพานลอยเขาบอกว่าไม่จำเป็นเลยพี่น้องสังเกตไม่มีสายไฟค่ะ
เพราะว่ารถเขามาหลาย
ไม่มีสายไฟเลย อันนี้คือสถานีรถไฟใต้ดินอ่าครับว่า
นี่บ่ Jordan Station
เราไม่ใส่ค่ะ
Jordan Station นี่ครับคือ
จอแดน
โจแดนบ่
เอาไห่ไฟเบอร์เอาไห่เบอร์น้ำเอาน้ำก่อน
จอแดน จอแดน
ป๊าดมีหอดตู้โทรศัพท์
อันนี้เขาน่าจะ
เก้าเหรียญนะทุกคน
ใส่ได้บ่นี่
อนุรักษ์ไว้มั้ง
เก้าเหรียญเก้าจุดสี่จุดเหรียญทาง
เออ อ๋อสัญญาณใส่บ่ได้
อ่า
อันนี้ก็เซเว่นบ้านเฮานี่แหละครับ
ได้ มีหมอน้ำก็เบียร์ ยานี้ติดอีกไม่
เซเว่นเซเว่นอยู่นี่ก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แต่ว่า
เรียนนี่นี่ก็ยังสิบเหรียญ
เขาบ่ได้เน้นของหลายคือบ้านเรา
คุณนินเครื่องดื่มแล้วก็
เขาจะเน้นเครื่องดื่มเป็นหลักนะครับที่สิงคโปร์
เมื่อกี้เขาพูดไทยได้
เหรอ
เออ
เอาเขาเป็นคนไทยเหรอ
เออไม่บายเขาบ่หยุดเลย
มึงแหละนะบ่คือคนไทย
เอาเอาแอม
โอ้
ยอมแอมแต่มันคือคนจีนแล้วสู
อีหลี
Jordan Station
อยู่นี่เลยนะ
เอา เอา
ถ้าเขาไปมงก๊กเนี่ยเขาต้องไปลงไหน
นี่สถานีรถไฟใต้ดิน
มงมงก็กับต่อไปอีก
ต่อไปอีก
สองไป
ลงคืนไหม
โอมา
รถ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 
รถรถรถ
อันนี้คือรถประจำทางบ่ไอ้โต้งนี่
ใช่ครับรถเมล์ครับ
รถรถเมล์ประจำทางทั่วไปนี่เห็นบ่เออโอ้รถเมล์เพิ่นสองชั้นนี่ครับพุ่นน่ะโอ้ยคักเนี่ยโอ้ นี่รถดับเพลิง รถฉุกเฉินก็ต้องวิ่งเลนซ้ายนะครับ โอ้โห
มาเร็ว
โอ้
เราจะ
โอ้ แต่งตัวขึ้นนักท่องเที่ยวอยู่
คือบอก
เสียนนท์
ทางกลับผมก็นั่งแท็กซี่มาเองแม่
มาก็ควรที่จะ
เราเดินทางเข้าสถานีรถไฟ อ่า
ครั้งแรกวันในพอ
ยัง ยังวะ
ไอ้นั่นไฟฟ้า
เออ
ที่ฮ่องกงบ่
โจเดน โจแดน โจเดน station
เป็นจุกตุ๊กตากันในห้อง
แม่วันนี้หนูจะไปไหนดีไหมแม่
สถานีรถไฟใต้ดิน ครั้งแรก
เอาจริงเลยแหละท่านมา
สองสี่ นับนับให้หน่อยครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองแค่นั้นแหละ
เสียงอหย่างวะ
พี่โจไง
โอ้ เสียงมันไดเรือน
บอสโจยังไม่ลงมาเลยนะสิบสี่ครับพี่บันไดเลี้ยง
โอ้นำทีมโดยท่านสอทอจันทร์นะครับ ป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ท่านสอทอจันเป็นประธาน
โอ้โห
ทุกวัน
ประธาน
เป็นทั้งเป็นทั้งแขกเป็นทั้งงานอันนี้เป็นทั้งนักร้องเราก็กินแล้วก็เมาแล้วก็แจกทีกันเอง ดีมากเป็นสิ่งที่ดีมาก
ตังค์หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ตังค์หมดแล้วครับต้องหายืมแล้วครับ มีแต่ตังค์ไทยแล้วครับ
ๆสถานีรถไฟบ้าน
นี่ครับ
ตัวแพ้นะครับ
มาแล้วครับพี่แมนมณีวันโอ้เสียนนท์มาแล้วโบ้ยปานนักฟุตบอลนะครับ โบ้ยพี่เข็มเอออืมปอมแปมออมแอม มาแล้วครับบอสโจตามก้นมากับนิกกี้ขอบตาดำนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอามาฝาก พี่น้องเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสิขึ้นรถไฟแล้วครับ